สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก่อนอื่นก็ขอ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องเนาะปี 2567 ครับผมครับ จังใดก็ขอ อวยพรให้พี่น้อง FC ครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมครับแล้วก็มีโชคมีลาภครับผมไปนำกัน ตลอดปี 2567 ครับพี่น้องเนาะครับผม ปีเก่าผ่านไปครับผมครับสิ่งบ่ดีที่เข้ามาใน ชีวิตครับผมเนาะก็ขอให้พ้นผ่านพ้นไปครับผม ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อครับพี่น้องใน ปี 2567 ครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปนี้เก่ามาแชร์ก็จะพาพี่น้อง FC มา สรุปแนวทางตัวเลขไปนำกันครับพี่น้องครับผมครับงวดวังหันที่ผ่านมาครับผม 30 ธันวาคม 66 เลขออก 54489 ครับผมครับก็มีแตก 3 ตัวพร้อมเด้อครับผมครับอาจารย์ชายแดนครับพี่น้องเนาะ แล้วก็เลขล่าง 8998กับ หลายสำนักอยู่ครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังชุดสรุปเขามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ ครับขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ แล้วก็ขอ กราบขอบพระคุณ พ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง FC สุขุทุกคนครับผมครับ ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผมให้กับ เก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์หรือว่าหูน้ำชัยครับพี่น้องเนาะ อย่างใดก็ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันตลอดไปเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ สรุปเพื่อเป็นข้อมูลครับพี่น้องเนาะตามกันต่อครับผม 17 มกราคม 66 ครับ ไปรับชมรับฟังเลขชุดสรุปกันเลยครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมพระเอกซ่องเก่ามาเชียร์
ครับเสียงหวานพร้อม
แตกสิแตกสามตัวโต๊ดค่ะ
ครับว้าตัวอาจารย์ชายแดน
แตกสาม เลขดับเอาอยู่ค่ะท่านผู้ชม
เอาอยู่3งวดเดี๋ยวเด็กน้ำเชีย
ค่ะ เอาอยู่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับซีเซียนกับมาอยู่
เท่า
นะ
201แม่ละเอียด78 ห้าตัวเลยที่เท่า
ครับ
ห้าตัวแล้ว หก อาจารย์อันนั้นอีกเท่าอาจารย์ใหญ่
พี่ใหญ่กทม
พี่ใหญ่อีก นี่ไหม
ครับ
6 7 8
หก
อาจารย์ผู้อีกเท่า3
ครับ 7
1 2 3 4 5 6 7เลขเหลือ3ตัว
เหลือ4
เหลือ4
เหลือ 5เหลือ9
เหลือ5 เหลือ9บ่
จริงๆมันน่าจะออกตัวนี้นะ <laughs> แต่มันดูบน <laughs> เห็นว่าพี่น้อง
<laughs> พี่น้องก็บ่เอาเบิ่นคือเก่า
จริงๆอ่ะตัวแทนเก่าก็คือ4ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เว้ากันไปขำกันไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อาจารย์เฮ็ดอีหยังนี่
สองงวดแล้วครับผมอาจารย์เรียกลางนี่
<laughs> ดับบ่อยู่ล่างค่ะ
ครับ
ดับไม่อยู่ล่าง
แต่ว่าเก่าเพิ่นมาอยู่
ค่ะ ตามไม่ค่ะ ปาดเลขนางเอาแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แม่นเนาะ
พ่อบินเดี่ยว
พอวินเดียวเนี่ยน่าติดตามเนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
ทุกอาจารย์หั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็แม่น
แมน
มีเขามีหลุดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับผม
พ่อบินเดี่ยวอันนี้เป็นเลขคำนวณเนาะ
เลขคำนวณเขาหน่วยบนครับผมเลข4
ค่ะ ด้วยบนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ <laughs>
ครับ นี่ก็เลขล่างกับเขาเด่นล่าง8ครับผม
ค่ะ เข้า8ค่ะ
พี่หน่อย
เด่นเดี๋ยวเด้อเฒ่า
ว่า
เด่นลางพอเดินดีบ่ถ้า3ตัวแบบนี้
เดินดี
เจ้านำเสนอจักงวดแล้ว
น่าจะสองงวดแล้ว ครับผมสองงวดแล้ว
บ่ปักหลักเนาะ
ครับ
ปาดพี่น้อยแม่ค่ะท่านผู้ชม
พี่น้อยเขาต่อเนื่องนะครับพี่น้องแต่ว่างวดว่างหันเพิ่นเขา57เนาะวันนี้มันลงล่างครับผมเพิ่น
ปาด
3หาง
แม่นเนาะ
ครับ
พี่น้อยค่ะท่านผู้ชม
ปูชลบุรีอีกโค้งสุดท้าย
ปาดปูชลบุรีนี่
ครับ
งวดแรกก็คักแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
91แล้วก็มายังมา97อีกบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แมน ครับ
งวดว่าหันปูหลุด
แมน
งวดนี้เข้าอีกค่ะท่านผู้ชม
แมนโค้งสุดท้าย
ค่ะ แน่นอนอยู่ค่ะ
เอาแม่ลิ้นฝันแม่นครับพี่น้อง
โอ
ฝันคือน้ำเชี่ยครับผมเพิ่นฝันว่าเพิ่นขี่รถครับผมเพิ่นก็เลยเบิ่งในตำรานี่นะครับพี่น้อง
้ ค่ะ
มี4044ครับ
อาจารย์สายบุญวัดป่าประกบคู่ไม่เข้านี่ตัวนี้บ่หลุดจักเที่ยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
น้ำเชี่ยการันตีได้
ค่ะ
โอ้เลขปูเนาะโค้งสุดท้ายไหมพี่น้อง495เสียดายครับผม แต้มเดียวตัวเดียว
ที่จริงมันจะเป็นตัวนี้ล่ะ
มันสิเป็นตัวนี้เลยครับผม
เด่นเดินดี FC ส่งให้แม่นทั้งไทยและลาวเด้อพี่น้อง
ครับ
แม่นทั้งไทยทั้งลาวแต่ว่าเลขเพิ่นมันมักสิไปบนเนาะ
แม่น
ค่ะ แม่น้องบัวค่ะวิ่งสี่ยังไงก็ยืนสี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ยืนสี่มาค่ะ
โอ้น้ำเชีย
เด่นล่างกับ8
โอเค
ค่ะเอา
นี่แกสุดยอด
<laughs> แม่น้องบัวนี่ก็ยืนซีคือกันค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
<laughs> เลขติดบน4ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขติดล่าง8ค่ะ เลขวินอยู่นี่บ่เข้าตัวนี้เท่า
งวดนี้ว่าเขาครับผม
ค่ะ เลขไม่มาด้วยกัน <laughs> มันมาด้วยกัน
<laughs> หลุดครับผมงวดนี้
ค่ะ
เอาพี่ประกายครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมนางเอกประจำช่องค่ะ
ครับ
3กับ4เข้า4เน้น4พร้อมค่ะท่านผู้ชม ค่ะรักหน่วยบนกอดกันลงลางเนาะค่ะเลขกำลังวันเข่า ทั้งสองตัวเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ หูทาง
ค่ะ
ล่างกับเข่าเก่า
อุ้ยลางวิ่งเก้าตัวนี้
รักหน่วยอีก
โอ้ ค่ะโอ้
นี่เพิ่นจะปล่อยตัวหัวเพิ่นจะปล่อยจังซี่
โอ
นี่
้ สิปล่อยต่องวดเด้อค่ะท่านผู้ชมพี่ประกายจะปล่อยต่องวด
ครับ
ค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันเด้อค่ะคลิปนี้เป็นคลิปสรุปให้ FC เบิ่งค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ คนภูเขาแม่นทั้งลาวและไทยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาอาจารย์คือว่าจับเลขเบิ่นพี่มาจับอยู่พี่
744ไปเนาะเพิ่นบ่ได้จับเพิ่น2ตัว
นี่ค่ะ อาจารย์พานทองพระเอกของแท้
ครับขึ้นบนลงล่างอาจารย์
<laughs> สลับกันค่ะท่านผู้ชม
สลับ
เลขบ่หลายค่ะ
โอ้ นี่เพิ่นนานๆเพิ่นมาเทียครับผมอาจารย์หลักร้อย ครับเด่น4แต่ว่าหลักร้อยเพิ่นก็มาเนาะ5 แล้วตาม
อ๋อหลักร้อยเพิ่นอยู่พี่
ครับ
หลักสิบล่าง
8เนี่ยเขา หลัก10ล่างเดินดีครับผม
แต่ว่าเพิ่นมีหาตัวเนาะ
ครับสีหลายตัวเนี่ย
ขอสามตัวแน่อาจารย์ พ่อเอกเขาอยู่ตัวนี้เท่า
เขาวิ่งตัวซีครับผมแล้วก็เลขที่ว่า
ค่ะ
บนกับล่างจับคู่กัน
คุณลุงลอตเตอรี่
สลับกัน
ค่ะ ให้บทอุ้ยหน่อยสุดที่เท่าจะสลับ
ครับ
หน่อยสุดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ตาม
บัดนี้ก็สิเข้าบนคือบนล่างคือล่างค่ะ
ครับ
พอเซียนหนองคายวิ่งล่างสี่ไม่มาค่ะท่านผู้ชม วิ่งบนบ่นั่นห้า
5 ครับ
มาแต่ว่าไปลักลอยวิ่งได้ ค่ะ พอเซียนหนองคาย วิ่งห้าค่ะท่านผู้ชมประกบคู่ไม่เข้าเลขในตารางเพิ่นว่ามีสี่เลยตัวนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาเลขล่าง85 89เนาะ
อาจารย์มอมแมม937ค่ะ ถ้าออกเบิ่นพอบ่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ
เขาตาราง89
งวด ค่ะ แสดงว่าเพิ่นจะต้องแตกสอง บนล่างคือเก่าที่เฒ่า ถ้าบ่ออกเบิ่น
แม่น ถูกต้องครับผม
ค่ะ
อาจารย์เพิ่นมาใหม่ครับผมเลขในตารางกับเขาครับผม89
ค่ะ ค่ะ
โอ้4กับเขาตัวที่ครับผมนี่เด่นบนล่าง
พ่อบางพี43ไม่มาไม่มาจริงๆค่ะ
เกือบได้พอนะ44
เนาะ
ครับเอาเด่นล่างกับมาเก้าครับผมเด่นบนกับมาหาอยู่
ค่ะ
ครับ
พ่อชนิน
หลักหน่วยล่างครับผมสี่ตัวเขาที่เก้า
ค่ะ พ่อเอกตัวนี้
พระเอกพอแสวงครับผม้
โอ ย
เพิ่นลืมจับซีซีบ่ฮะ
ค่ะ
<laughs> ครับพี่น้อง
โอ้ยผาดค่ะท่านผู้ชม
เด่นกับมาอยู่ครับผม4กับ5
ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวน้ำเชียกับกองมาเชียก็จะไปตามต่อแนวทางให้เด้อค่ะ
ครับ
อาจารย์กะ ผู้เก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมอาจารย์กับผู้เก่าอาจารย์ชายแดนจังซี่ก็อยู่กับกองมาเชียร์มา2เดือน3เดือนแล้วเนาะค่ะพี่น้อยเพิ่นก็มา
ครับ สองงวดนี้แล้ว
2งวดแล้วเล่าวเพิ่นก็แม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
ค่ะ พอบินเดียวก็อยู่กับน้ำเชียมาแต่ปีที่แล้วพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อก็ยังอยู่อาจารย์ทุกท่านก็ยังอยู่กับน้ำเชียกับกองมาเชียเพียงแต่ว่าเพิ่นขอเบรกช่วงมันหลุดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเพิ่นเดินดีเพิ่นก็จะกลับขึ้นมาคือเก่าพี่น้องคิดฮอดอาจารย์ท่านใดเคยได้นำเพิ่นบ่ว่าสิเป็นปู่อาจารย์ ทักถามมาเลยเด้อค่ะหรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะโทรมาก็ได้ค่ะเพราะว่าทุกท่านเพิ่นก็อยู่กับน้ำเชียค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะก็ยังติดต่อกันทางหลังคือเก่าค่ะ นี่ล่ะค่ะคันเลขเพิ่นเข้าก็สิมานำเสนอให้ค่ะเอารอจักหน่อยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
ครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่
ค่ะ
ครับโชคดีต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะต่อไปอีกครับผม
ค่ะ ค่ะ
17 มกราคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ